โอ้แล้วเนี่ยอุ้ยตีสามแล้วว่าแชท มันถึงเวลาที่เราต้องรับสายสีกอมแล้วหรือเปล่า เด็ก
หาที่งัดปะครับ
ๆไม่มีอะไรแล้วหรอกวันนี้ ยังไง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  ยังไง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 ถึงเวลานอนยังไง <laughs> เออยังไม่ไปยังไม่ไปยังไม่ไปแล้วกันแล้วกัน เฮ้ยขอบคุณเจ้าพิโก้นะครับกิฟต์ซับหนึ่งซับนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ทำไมอ่ะพี่ตีอยากเจอเหรอ เอาเอามามาเจอป่ะอยากเจอป่ะอยากเจอป่ะ
เปล่า ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเปล่าเฉยๆกูก็ถามเฉยว่าไอ้เหี้ยสรุปเนี่ยมันแอบอ้างหรือว่ามันอะไร
อ๋อนึกว่าอยากเจอ เออ
ไอ้เหี้ยกูก็กลัวคนไปแอบอ้างนู่นนี่นั่นของมึงไง
เออ ใช่ใช่เย้พี่ติ
เป็นหลานหลานหลานที่อยู่ในบ้านเลยเหรอแบบอยู่ในบ้านเดียวกันเลยเหรอ
พี่ พี่ตินี่แม่งห่วงห่วงใจน้องจริงๆว่ะแม่งก็มีพี่ดีแหละ
ฮะ ไอ้เซิร์กเป็นหลานที่อยู่ในบ้านเดียวกันเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ก็คือตอนนี้ก็อยู่แต่มันก็อยู่ในห้องอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืมใช่ใช่ มันมันก็มันก็แต่พูดยังไงมันก็อยู่ในบ้านอะแต่มันไม่ได้ สนิทอะไรก็มันก็มันก็เป็น
ไอไอไอบ้านมึงเนี่ยที่เล่นกันเนี่ยเพราะตามไอ้นวยหมดเลยปะ
มาไม่ใช่นะ อ่าอ่าผมผมเนี่ยเล่น หลังไอ้หน่วยประมาณสักพักเดียวเองสักพักเดียว ก่อนที่ผมจะ
เล่นเพราะอยากเล่นเองหรือว่าหรือว่าเห็นไอ้นวยเล่นเลยเล่นที่มันความหมายกูอะ
มันชวนมันชวนเพราะว่าตอนแรกอ่ะผมเล่นเกมหาอะไรอ่ะมันมันก็มันเล่นเกมอะไรก็เล่นกับผมหมดเข้าใจปะ
เออ
คือเป็น feel เหมือนพี่น้องชวนกันเล่นเกมอ่ะตอนนั้นเอเปก
แต่มึง
กำลังมาแรง
พี่ชายสวัสดีครับพี่ชายจำผมได้ไหมพี่
ใครอะ
บิกกี้พี่บิกกี้
ทำไม่ได้
เราเคยเจอกันอยู่เลเวลล่างอ่ะ ผมพี่ชายสบายดีไหมอะที่ผม เล่นมาเชียตอนนั้นที่ผมไปสับเพื่อนผมให้พี่ดูอะ
แหมมึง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 ทุกทักถูกเวลาเนี่ยไอ้หนุ่ม แต่
อ๋อจำได้จำได้จำได้เออ
ไม่ ใช่สบายดีไหมพี่ ผมไม่ค่อยได้เจอพี่ในเมืองเลยอะช่วงเนี้ย
มึงมึงมึงว่าคนอย่างกูจะสบายปะล่ะ
คนอย่างพี่เหรอ ต้องสบายดีพี่
เออนั่นแหละทีหลังไม่ต้องถาม กูสบายดีตลอด
ไม่ผมแบบ
จะกูจะไม่สบายตอนคุยกับมึงเนี่ย
โอ้โทษทีพี่โทษที
ใครขึ้นเหรอ
<laughs> ไปไปกูล้อเล่นไป
เฮ้ยแต่ยังเล่าไม่จบเลยรู้ป่ะว่าตอนก่อนเนี่ยผมเนี่ยกับไอไอหน่วยเนี่ยเกาะเบาะน้าเลยนะรู้ป่ะ
อ่ะต่อ
แบบติ่งอะติ่งอะติ่งอะติ่งแบบเออติ่งแบบติ่งเลยอะติ่ง
ตอนไหนอะเล่นบายเหรอพับจีเหรอ ไอไอไอหนวยอะรู้แต่มึงอะกูไม่รู้
ติ่ง ติ่งแบบติ่งจัดอะ ติ่งจัดอะผมทำงานกับพ่อด้วยไงช่วงนั้นอะแล้วมันแบบเออช่วงนั้น
เออ
pubg กำลังมาเลยมาแรงเลย pubg กับเอ็กเอเปกอะ กำลังมาแบบนัวเลยอะคู่เลยอะคู่เลยอะช่วงนั้นเนี่ยเนี่ยน้ากับพี่แทนกำลังมาเลยอะ
เอาเอฟเฟกต์กูเล่นเออเอฟเฟกต์กูเล่นเออ เออ เออกูเจอไอ้นวยอยู่กูเจอไอ้นวยอยู่สองสองทีมั้ง
เออแล้วก็
สองสามที
นั่นแหละแล้วก็พอพอพอ fivem มันมามันก็มันก็ไปเล่นไงแล้วมันก็ไม่ค่อยได้ยิงละผมก็ยิงอยู่คนเดียวแล้วทีนี้มันก็ชวนผมแต่ผมว่าเล่นเกมยิงปืนไม่เก่งนะแต่เหมือนแบบยิงเล่นกับน้องอ่ะ
เออ
มันชวนอ่ะเหงาอ่ะเหงาอ่ะก็เล่นกันในบ้านอะไรเงี้ย
เออ เกมยิงมันไม่ได้มันไม่ได้ง่ายสำหรับทุกคนนะไอ้เหี้ยเกมยิงอะ
แล้วก็ เออเหี้ยยากชิบหาย
รีเฟกอะรีเฟกวัยรุ่นนะ
มันต้องเล่นมานานอะ
แล้วเคยเคยด่าปะเคยด่าปะเคยด่าปะ
ด่าเลย
รับแร่โพครับมีอะไรขายไหม
แบบเล่นควยอะไรวะ MinORu อะไรเงี้ยเคยปะ
ไม่เคยไม่เคย
อ๋อโอเค
ผม ผมผมว่าผมก็เคยอยู่ผมก็เคยถาม
ยี่นี่ก็เป็น
ไม่ผมก็เคยไม่ฟังก่อนดิ
ยี่นี่ก็เป็นยี่นี่ยี่นี่ก็เอฟ ซี ตัวน้อยกูเฮียก๊อตเนี่ย
ผมว่าเคยถามไอ้หน่วยอะเคยถามอยู่ไอ้หน่วยอะเคยถามผมอยู่ว่าอันนี้เรื่องจริงนะไอ้หน่วยมาถามว่า
ฮะ เอเอเอ
อ่า
เอเอพีเอสนะเอพีเอผมเล่นแต่พีบีอะดิตอนนั้นสมัยนั้น
ไอ้เหี้ย หนาเขาเก่งแต่เทิร์ดเทิร์ดเทิร์ดวิวเหรอวะ ไอ้
ไม่รู้ซะแล้วไอ้เฮียกูแชมป์
ไอ้ ไอ้
เอ พี เอส ไอ้สัตว์
ไอ้หน่วยอะไอ้หน่วยอะบอกเอ้ยทำไมหนาเขาไม่เล่นมุมมองแรกเลยวะมาช่องอีกทีก็เล่นไอ้มุมมองแบบว่าตะแคงอะตะแคงข้างอะ
เอพี
เออ
ไอ้ไอ้สมัยเก่าอะไอ้เหี้ย
บีเหรอ อันนี้ไม่ถึงพูดถึงเกมอะไรอ่ะ
pubg pubg
อ๋อ
แต่ในยุคนั้นต้องต้องเล่นมุมนี้จริงนะนะ
ไม่ตอนแรกมันไม่มี
ยุคแรกอะ
เอฟ พี พี ยุคแรกอ่ะ
เอาเหรอเออ
มันไม่มีให้ปรับใช่เลยเล่นแต่ พี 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 กัน
เออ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 ทีพีพีทีพีพี
ตอนหลังพอ คือเล่นตามที่เขาประกาศแข่ง พอตอนหลังปรับแข่ง เอฟ พี พี ก็เล่น เอฟ พี พี กันหมดคือมันเล่นตามที่ปรับแข่งเว้ยใช่
อ๋อ
แล้วน้าได้เล่นพีบีบ้างปะเนี่ย
พี บีเคยเล่นแต่ว่าตอนนั้นติดแข่ง
เมื่อก่อนนะ
เอ เอฟ ไงก็เลยไม่ได้เล่น
อ๋อ
เฮ้ยแต่ไม่น่าเชื่อนะแบบว่าจะโคจรมาเจอนะจริงๆนะเว้ย ก็เหลือจะเชื่อไอ้เหี้ย
ถ้า ถ้ามึงอยู่ในวงการนี้เล่นเกมสักวันหนึ่งไงก็เจอกัน
เออแม่งแบบมันเหลือเชื่อไงนะเข้าใจปะคือนะผมแบบว่าไม่ได้ไปสไนนะแล้วมาหานะ
ไม่เว้ยไม่เว้ย
get feel ป่ะแบบโชค
เออเออ
เราเราแค่
ชะตามันแบบ แบบผมแบบไป
ห่างกันแค่หนึ่งส่วนสี่ไมล์อ่ะ
ผมไปทั่วประเทศไทยอะแล้ววันหนึ่งผมก็มาอยู่ข้างๆน้าเนี่ยงงงงเหมือนกัน ไอ้เหี้ย
กูโชคดีไงกูเริ่มก่อนแล้วแบบมีชื่อเสียงเร็วไง คนอื่นมันเลยรู้จักกูไงอันนี้คือความโชคดีคือต่อให้กูแบบไม่รู้จักมันมันก็รู้จักกูอะ
อืมเออเออเออจริงจริง
อ๋ออันนี้เขาเป็นคนดังเหรอ ยินดีที่ได้รู้จักครับ
เออเนี่ยแล้วก็พี่ตูนด้วยเนี่ยเนี่ยมาเจอพี่ตูนเนี่ยก็ก็ตกใจเหมือนกัน
กูไม่เกี่ยวกับวงเกมเลยเล่นแบบ
ไม่ผมเคยได้ยินพี่ตูนมาแบบตั้งแต่เด็กน้อยแล้วผมอ่ะแล้วก็แบบ
ไม่เก่งอ่ะ
ตุ๊กตาก็หมุนมาให้ผมเจอพี่ตูนอีกโคตรเหลือเชื่อ ชีวิตผมอ่ะ
รุ่นพี่แถวบ้านมึงลูกน้องวงแล้วน่ะ
เออผมโคตรงงอ่ะ
ใครหิวไหมครับ
แบบโลกมันกลมมากเลยอ่ะ
เออแต่รู้แต่รู้จักพี่สำหรับผมนี่กำไรชีวิตเลยนะ มุมที่ผม
ระวังขาดทุนนะตอนเจอกูอะรอบหน้า
มุม มุมที่ผมไม่เคยเจอไงแต่ว่าเออมันเป็นอีกมุมนึงอะไรเงี้ย
เออใช่พี่ตูนนี่แบบ อีกม้วนหนึ่งเลยอ่ะ
เออพี่ตูนใครเป็นคนชวนพี่เล่นเกมอ่ะ
โคตร
เออแต่พี่
ไม่กูเล่นเองมาเจอไอเอสนี่คือกูเล่นกูเอง
แต่พี่พี่ยัดตำรวจยังไงอะไอที่พี่ฆ่าคนแล้วพี่แบบตำรวจไม่จับอันนี้พี่ทำยังไง
เอ้ยอะไรอ่ะอันนี้ในเกมหรือเปล่า
เออใช่ที่
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นนะจ๊ะ
ที่พี่พาที่พี่พาเขาไปนั่งยางอะไรอย่างเงี้ยแล้วเผาทั้งเป็นอะ
ไม่ใช่แล้วนะคนละคนแล้วไอ้เหี้ย
นันมิดไนท์ไอ้เหี้ยนี่คนละเมืองไอ้สัตว์มึงถามเหี้ยอะไรข้ามเมืองกูตอบ
เอาเหรอ <laughs>
เดี๋ยวนี่โดนดักเลยอ่ะ
ก็สิ้น น่าจะเดือนหน้าเฮียตีไม่มาแน่เลยว่ะพี่สิ้นเดือนเนี้ย
เดือนหน้าก็ได้สิ้นเดือนนี้วันเกิดกูพอดีกูว่าน่าจะไปต่างจังหวัด
เฮ้ยผมอยากไปหาพี่ตูนอยู่หน่อยได้ปะล่ะพี่
เออพี่พี่ไอ้ลูกซองอันนั้นของพี่ซื้อเหรอของพี่ใช่ไหมลูกซองอ่ะหรือว่าที่สนาม
ไปได้ เอาเอาไปเองของคอยแม็กอันนั้นนะ
อ๋อผมอยากยิงแล้วเนี่ยเอสมันชวนผมอีกแล้วเนี่ยผมอยากไปลองยิงละ
นะจัดนี่เลย เอ เค ไง
จะพาไปซื้อ
ไอ้อ้วนอ้วนอ้วนแล้วยิงได้ไหมพี่
ได้
ผมเห็นพี่ movement พี่วิ่งกันด้วยไงผมกลัววิ่งวิ่งอยู่แล้วสะดุดปืนทิ่มปากอะไรเงี้ย
ไม่มันต้องฝึกว่ะตอนวิ่งอ่ะ ไม่มันต้องฝึกวิธี
เออนั่นก็เฮียเลยนะ
อ๋อเขาจะให้ฝึกก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่
เขามีครูเลยเหรอพี่ตูนแบบเนี้ย
เอ
มีครูให้เลยเหรอ
ก็เรียนนะพวกกูก็เรียนกัน
อ๋ออุ้ย
ต้องเรียนอยู่แล้วเฮียเราไม่เป็นเลยเซิร์ฟคือแบบอ่ะเรา
ไปถึงไปถึงไปไปจับยิงอย่างงี้ไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
เราอาจเราอาจเราอาจจะเล่นเกมมาแต่มันไม่เหมือนมันไม่เหมือนในเกมนะไอ้เฮีย
เออมันอันตรายเฮียมึงไปแบบสุ่มสี่สุ่มห้าไปยิงมึงวิ่งปุ๊บล้มหงายมาโดนคนอื่นข้างหลังมึงชิบหายไว้ป่วงอะนะไอ้สัส
เออว่ะ
<laughs> งานใหญ่เลยทีนี้เข้าคุกอีก
นิ้วขาดอีกจับไกลปืนไม่ดี เบ่ง เฮ้ยแต่ทรงทรงพี่ตูนเขาตัวใหญ่อะดิ
แต่สนุกดี
อ้าวไหวหรือเปล่า
ตัวเล็กเขาก็ยิงกัน
เกี่ยวเฮียอะไรกันกับตัวเล็กตัวใหญ่วะ
แบบว่าเอาลูกซองกันนะจะเล่นลูกซองเลยอะ
เออไอ้เหี้ย
อ๋อไอ้เฮียมึงบอกกู
สบาย
ไอ้เซิร์ฟมึงสูงเท่าไหร่วะ
มึงบอกกูตัวเล็กไอ้สัตว์ ตัวกูบันเริ่มไอ้เฮียกูแค่ไม่ได้สูงขนาดนั้นเฉย
ไอ้เซิร์ฟมึงสูงเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยเจ็ดสิบกว่ากูตัวเล็กสุดแล้วในกูกูอยากกระแค่กูไปไปอยู่กับพวกเขาเนี่ย
ใช่เหรอ น้าน้าสูงเท่าไหร่อ่ะ
โอ้โห
ๆร้อยร้อยเจ็ดสามกูสูงร้อยเจ็ดสาม
อ่าอีซิ่งมา
โหผมล่อไปร้อยเก้าหกอ่ะ
ใช่เหรอสูงที่ไหนเลยวะ
ใช่
ไม่ไม่นี่คนหรือเป็ดเนี่ย
ฮะ
ใช่เหรอพี่ตูนพี่ตูนสูงเท่าไหร่สูงก็
ก็
ร้อยเก้าเอ็ด
โอ้โห กูคุยกับพี่ตูนก็แหงนแล้วนะ
ไม่พี่กูว่าสูงไง
โอ้มึงสูงจังวะ
บ้านักบาสเหรอหรือยังไง
ไม่ได้เล่นเลย
ไม่แล้ว
ตอนแรกก็ตอนแรกตอนแรก
พันธุกรรมเหรอพ่อแม่มึงสูงเหรอ
ไม่นะก็ตอนแรกก็เป็นเด็กเตี้ยมอตอหน้าแถวอ่ะมันก็เริ่มสูงมาตอนมอต้นอ่ะ อัดนมมั้งไม่รู้อ่ะ
สูงแล้วสูงดีสูงปี๊ดเลยอะ
ใช่
ร้อยเก้าหกนี่สูงเท่าไอเดย์อะ ไอดีเจเดย์อะรุ่นน้องอะร้อยเก้าหก
อ๋อพี่เดย์ สูงชิบหายเลยนะไอ้เหี้ยน้ำหนักเท่าไหร่
มาบวบก็ร้อย
อ๋อนึกว่านึกว่าแบบผอมไอ้เหี้ยอุบอวบอุ้ยเหี้ย
ผมมันถ้าถ้าผอมมันก็นั้นไง
เหยาหมิงปะเนี่ยเหยาหมิงปะ
ว่าจะ ไม่จะจะปั้นหุ่นเป็นเดอะล็อกอยู่
<laughs> ดิสอิซึมแว่เหรอ
เออใช่มันเท่ดีหุ่นแบบนั้น
ใช้ชีวิตโคตรลำบากไอ้สัสแบบนั้นอะ
เออ สูงไปไอ้เหี้ย ว่าร้อยแปดร้อยแปดห้าเนี่ยโคตรหล่อ
เฮ้ยพี่ตียืนเทรดอะไรกับใครน่ะ
ลูกรัก ลูกรัก มาหาป้า
ธรรมดาธรรมดาธรรมดา
แป๊บเดียวไม่ได้เลยแป๊บเดียวไม่ได้เลยยืนคั่วอีกแล้ว
ไม่ไม่ไม่มึง
เมมที่เปิดไปอ่ะเขายังไม่มาหรือเปล่า
ไม่ มึงต้องถามตอนนี้ไอ้เหี้ยแจ็คหายไปไหน
ทำไมวะ
แจ็คทำงาน
ไปคั่วเหรอ
ไม่ไม่ไม่มันแจ็คมันเหม่อแจ็คมันเหม่อ
มันไม่เหมือนมันติดไอ้เฮียแจ็คอะ
ไอ้เหี้ยติเขาทำเหี้ยแล้วเรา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 ยืนทำอะไรกันเนี่ยตอนเนี้ย
ก็เราให้กำลังใจ
ลุงเลิงไป
ดูเขา
ไม่ใช่เหรอ
ไหนหมดแล้วเนี่ย
ยิงกันกูว่าง
ไม่รู้เหลือแค่นี้แล้วนี่
พวกนี้มัน เอฟ ซี ตัวน้อยผมพี่
เอ้ยแต่เอาจริงๆนะนะผมบอกตรงนะ
ไอ้แม็กอะไอ้แม็กเขาชอบเล่นเกมยิงนะห้าหกปีที่แล้วอะเห็นมันเล่นตลอดเลย pubg อะ
ใช่แกแกรู้จักตอนผม pubg มั้งพี่ผมมารู้จักเขาใน YouTube พี่คลิปรีรีวิวโรลส์รอยแรกเลยนะแรกๆเลยที่ผมดูอะใช่ดูดูเสร็จผมก็ดูทิ้งไงดูแบบดูผ่านๆไม่ได้อะไรแล้วเหมือนแบบแกอัพลงบ่อยอะแล้วแบบผมชอบรถไง
เฮ้ยข้ามหมด
ผมก็เลยเออดูช่องแกหลักมันดูมันดูเหมือนตัวเองดีอะ
เฮ้ยพี่ตีพี่ตีพี่ตีไปไหนแล้ววะพี่ตีพี่ตีขอข้าวหน่อยดิพี่เลิฟจะตายป่ะหนึ่งสองศูนย์หนึ่งสองศูนย์หนึ่งสองศูนย์จะตายแล้วจะตายแล้วหมดหลอดละ
อะไรเอาอะไรตายคะ
อะไร
แต่ถ้าว่าพี่รอขึ้นบวกห้าก่อนก็ได้พี่ถ้างั้นอะ
อ๋อเอาเว้นละหนูกิน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมอยู่ครับ
มาเจอได้ไงก็ไม่รู้เนี่ยสุดท้ายเนี่ย
ไอตอนไปเล่นไอ GTA ครั้งแรกดีกว่าไอ้เฮียไอแม็กโชว์ไปเล่นอย่างรั่ว
เฮ้ยผมดูอยู่
เข้ามาที่นี่ปะ
ผมดูอยู่พี่ตูน
ต้องถ่ายเอสเจอเอส
ดูดูผมดูนิตยสารอยู่ของพี่ตูนอ่ะโคตรโหดอ่ะเฮียคลิปหนึ่งอ่ะ โคตรโหดเลยที่อะไรวะมันมีคนหนึ่งที่ไม่พูดกับเขาอ่ะแล้วบอกกูเอามึงคาตีนแน่แล้วพี่ตูนบอกไอ้เฮียในชีวิตจริงกูยังไม่เคยเจอใครพูดอย่างนี้กูเลยมึงเป็นใคร
ผมไปเจอคลิป
ใช่พี่ตูนบ้านะใช่พี่ตูนบ้า
นี้อยู่อ่ะ
น่าจะ
ที่พี่ตูนตีกอล์ฟลงน้ำอ่ะ
ตอนนั้นพี่ตูนเขาอาจจะแบบยังไม่รู้ไงที่อะไร ไอ ซี โอ ซี บ้างพี่
ไม่แยกแยะที่อะไรเลยเข้ามาถึงแม่งก็มาเล่นกูเฉยเลยไอ้สัส
เออแต่ผมเข้าใจ feel พี่ตูนอยู่มาถึงก็โดนเลยโดนแบบโดนหนักด้วยอ่ะนะไม่เอาพี่ตูนไม่เอาตรงพี่ตูนเลยอ่ะ
แบบเพิ่งเล่นนะนะ
คือ
แล้วไม่มีเฮียเลยโดนกระทืบอ่ะ
คือถ้าเกิดแบบว่าเราเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มาจากไหนอะแต่แบบแต่ถ้าไม่มีใครรู้จักอะแม่งเล่นพี่หมดอะผมบอกให้ไอ้เฮียคนในในเกมเนี้ย
ก็วัน
แม่งไม่สน
แรกก็วันนั้นวันแรกก็รู้จักทั้งประเทศเลย
รู้ทรงเลยอะ
ต้องรู้จักอะไรไปขับรถเหยียบเขาโคตรโหดนะพี่ตูน
ขับรถชนเลยเหรอ
โหดจริง
ตอนนั้นไม่รู้ว่าทำอะไรก็ไม่มีเฮียอะไรจะสู้ก็เอารถชนแม่งทุกคนละ
โหดจริง
เล่นไม่เป็นอ่ะไอ้แม็กชวนมาเล่น
แต่ทำวิ่งโคตรสุดเลย ลูกไปไหนมา
ก่อนตอนเล่นเกมแม่งตีกันบ่อยอ่ะไม่ต้องถ่ายเอสตอนเล่น GTA ครั้งแรกก็เจอเอสนี่แหละ
ใช่ผมเนี่ยเป็นคนแทงแล้วพี่ตูนอ่ะคือหัวร้อนจังหวะกระทืบด้วย
หัวร้อน
บ้านเลยเหรอไปบ้านเลยเหรอพี่
บอกหัวร้อนโอซีอ่ะ
ไม่ไม่พี่ตูนไม่คือมันมีคนมาช่วยอยู่ไงมีคนอื่นมาช่วยแล้วกูไปโดนกระทืบไงแกไปทะเลาะกับตำรวจอีกรอบนึง
อ๋อมีคนมาช่วยแล้วเขาก็เลยเบี่ยงเบนความสนใจไปขย้ำไปด้านแทน
ใช่ไปขยับไปด้านแทนกูเลยรอดก็ก็ตอนแรกอะกูเจอพี่ตูนครั้งแรกใช่ป่ะพี่ตูนอะมาทำเสียงเข้มกับกูอะไรสักอย่างไม่รู้กูจำได้
มีใครเหลือเรือ
เสียงตึงๆอะ
ตอนนั้น
ไม่รู้ว่า
ตอนนั้นพี่ไม่รู้ใช่ไหมรู้จักกับพี่แม็กเหรอตอนนั้นอะ
ตอนนั้นกูรู้จักแต่พี่แม็ก ใช่
อ๋อพี่ตูนไม่รู้
พี่
ไอ้แม็กก็ชวนมาเล่น
พี่ตูนมาแกมาเล่นขำๆแล้วแกกับพูดแบบเสียงแกมันเป็นแบบนี้ไงกูคิดว่าแบบแกแกตึงอ่ะ
ตึงตึง
ก็เลยฝากแผลไปที่ท้องแผลหนึ่ง
เรียบร้อยดี
แล้วแกก็ไปตามหาเว้ยแล้วแกก็ไปเจอตำรวจเออเลยตำรวจเลยช่วยชีวิตกูไว้ตอนนั้นอ่ะ
แล้วตำรวจก็กวนตีนจัดไอ้สัส
ใช่ใช่ตำรวจกวนตีนจัดตอนนั้นอ่ะเอากูหลุดเลยกูเลยบอกอ๋อโอเคกูรอดแล้วไอ้เหี้ย
ตำรวจรับกรรม
แต่ไม่มีอะไรตอนนั้นคุยกับตูนไม่มีอะไร
แต่แม่งแบบหัวร้อนจริงตอนเล่นแบบไม่รู้ว่าไอ้เหี้ยโอ้โหมึงด่าเหี้ยอะไรกูเนี่ยไอ้สัตว์
ใช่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 เอาสุดอะตอนนั้นเอาสุดอะพี่ตูนแกไม่ได้เกมขำๆไงตอนนั้นอะมันเล่นแบบสนุกสนุกอะไร
เออเขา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 บอกเขายังไม่รู้ โอ ซี ไอ ซี เลย
ไม่รู้ โอ ซี ไอ ซี
กูเพิ่งมารู้เมื่อไม่กี่เดือนนี้หรอก
ดีนะอยู่กับพวกผมอ่ะไม่งั้นน่าจะมีศพมาก่อนได้รู้อ่ะ
มึงลองคิดดิถ้าสมมติว่าแบบพี่ตูนแบบมาหัดเล่นแล้วเขาไปเข้าไปเข้าแบบไดมอนด์เฮดเสียไม่ได้อย่างเงี้ย
โอ้โห
ไปเข้าไปเข้า
ยาวเลยอะไอ้เหี้ย
แบบพี่จะเกี้ยวกาดเลยผมบอกเลยอะ
เอาจริงๆนะ
ก็คิดดูมันก็คงพากูไปเวนั้นเลย
ไอคอนเลยพวกนั้นไอคอนแบบความป่าดิบ
เอาจริงนะเนี่ยเราอ่ะเราอ่ะเราอ่ะโชคดีนะที่ได้เห็นมุมมองพี่ตูนมุมมองนี้นะ
เถื่อนเลย
เออจริง
ไม่พอมาเล่นเกมพอมาเล่นพอเข้าใจแล้วมันก็ก็เข้าใจแล้วอะตอนแรกไม่เข้าใจไงคือทุกอย่างที่โดนด่าเหมือนด่ากูข้างนอกอะตอนแรกอะ
ไม่ไม่หมายถึงแบบว่านี่เดี๋ยวพี่เวลาพี่เล่นเกมอะพี่จะเป็นอีกคนหนึ่งไงแต่เวลาพี่อยู่ข้างนอกพี่ก็จะแบบเป็นอีกคนหนึ่งไงแบบว่าเราอะโชคดีที่ได้เห็นมุมมองตลกตลกของพี่อะอะไรประมาณนี้
เออปกติข้างนอกไม่มีนะหมายถึงว่าถ้าอยู่กับ
ถ้าถ้าไม่ใช่คนกันเองอะใช่ใช่
ใช่
แล้วข้อหมูไปเสิร์ฟดิ
จริงจริงอันนี้จริงเลยลุงของจริงเลย
เราก็เคารพพี่หมดอะเราก็เคารพพี่หมดอะยกเว้นไอ้ตีอะ
ใช่ยกเว้นไอ้ตีพี่ไอ้ตีมันไม่เคารพพี่คนเดียวอะ
น่าโดนเหมือนกันเลยเนี่ย
ก็ถ้าเราแกล้งมันจริงสักรอบพี่ว่ามันเยี่ยวแตกว่ะพี่
ตอนแรกเตรียมไว้แล้วตอนแรกว่าเตรียมไว้แล้วตอนพี่ตูนมาเจอวันวันแรก
โอ้ยตอนแรกเขาไม่ยอมเจอกูเลย
ใช่มันกรี๊ดเลยตอนกูพาไปอ่ะ
โลกเลยเหรอ
เออแบบ
ไม่เนี่ยกูจะเล่ากูจะเล่าเรื่องให้ตีให้ฟังพอกูเริ่มเล่นใช่ป่ะเริ่มเริ่มเคลียร์กับไอตอนที่ไปทะเลาะกันกับตำรวจกับที่อะไรเสร็จใช่ป่ะ
อ่าอ่า
ก็เริ่มเคลียร์เสร็จเว้ยและไอเอสเนี่ยเขาก็มาบอกกูภารกิจแรกของกูคืออะไรรู้ป่ะกูไก่แม็กอะ
ภารกิจ
ไปกระทืบไอ้ตีไอ้สัตว์อันนี้กูจำได้เลยไปกระทืบไอ้ตีไอ้เหี้ยนะเขาตึงใส่กูจัดเลยตอนแรกๆอ่ะ
ไอ้ตีอ่ะไอ้ตีอ่ะ
เออเขาเป็นนักเลงอยู่อ่ะขับมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์เป็นนักเลงอยู่ไอ้สัตว์
เออเออ
ต้องหัวแก๊งต้องหัวแก๊งเออต้นน้ำต้นน้ำต้นน้ำสไตล์
แก๊งขวานเฮียอะไรเขาว่าไอ้สัตว์
เริ่มไปไหนเนี่ยพี่ตีอะ
เออรู้ไปกินรับของอยู่มันน่าจะอยู่แถวนี้แหละ
ไม่ตอนแรกอะตอนแรกตอนจำไอ้มันมีมันมีคลิปนึงที่ที่อ่าไอตีมันไป live stream บ้านพี่แป๊กอะ
ผมว่าตอนนั้นผมอยู่คิงดอมเสียดายเหมือนกันนะไม่ได้เห็นพี่ตูนร่างแบบร่างร่างร่าง โอซีอะ
ตูนมาไหมพี่
ร่างนอกอะไม่ได้เห็นเหมือนกันเสียดายอยู่นะ
ออกมาตอนนั้นเลยอะ และตีแบบทำหน้า
ไม่แต่ตีไม่รู้ไงตอนแรกตีไม่รู้
พี่จะเรียกมาทำไมอะไรประมาณเนี้ย ก็บอกมันแกล้งเล่นพอพี่ตูนมาจริงหน้าเสียเลยอะ พี่ตูนทำแบบว่าแกล้งทำหน้า
แต่
แหยงเหรอแหยงแหยง
ตึงๆใส่มันด้วยอะ
ไม่แต่ในเกมตอนเจอเขาตึงใส่พวกกูจัดเลยอะ แต่เขาไม่รู้ไงกูเป็นใครเอสเขาบอกให้ไปกระทืบไอ้ตีเนี่ย
แกล้งจนงอมอะไอตีโคตรสนุกอะ แต่พี่เอาเอาใหม่ได้ป่ะพี่พี่แบบหารถแรงๆมาให้มันกรีดสักทีดิพี่ได้ป่ะแล้วพี่ก็เปิดกล้องไว้อะ
กูให้ ให้ลูกน้องมาอุ้มมันไปดีกว่า
เออ ไม่ไม่แบบนี้พี่พี่แบบ
โห
จ้างแบบไอ้เนี่ยพี่พี่เดย์หรือพี่อาร์ตก็ได้พี่ เอารถมาสักคันหนึ่งใช่ป่ะแล้วก็มารับแบบว่าเดี๋ยวไปกินข้าว
มันจะเยี่ยวแตกเอาเด
ไม่อันนี้ผมทำจริงพี่แบบว่าแล้วทีเนี้ยเอากล้องโกโปรวางไว้ใช่ไหมพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะแล้วก็บอกว่าเออไปกินข้าวกันแล้วก็ให้เข้าสนามดิฟเลยพี่
มันต้องอย่างนี้เว้ยมันต้องแบบว่าเหมือน มึงต้องใส่ชุดมึงต้องใส่ชุดแข่งนักแข่งมาแล้วก็ไม่ต้องใส่หมวกกันน็อกใช่ป่ะแล้วบอกเดี๋ยวมารับมาอีกรอบนึงมึงให้คนอื่นใส่ชุดนักแข่งแล้วเป็นตัวนักแข่งจริงๆอะแล้วใส่หมวกกันน็อกมาแล้วกวักมือให้มันขึ้นมา
ทีนี้ ทีนี้แล้ว อ่า
เยี่ยวแตกแน่กันหรอก กรีดแน่
เกียร์สามห้ามันจะกรี๊ดเลยพี่ไอ้ตีอะเหยียบแค่เกียร์สองเกียร์สามเองอะ
เนี่ยเดี๋ยวเอารถพวกไอ้อาร์ตก็ได้พวกพี่ไอ้พันธุ์อะ
เออ
รถดิฟมันอะ
อ่าได้ได้ได้พี่เอารถพี่อาร์ตมาก็ได้พี่
อันนั้นก็แรงอยู่
ทีนี้รู้ละไอตีรู้ละ
ไม่เราก็ไปสนามบอกพาไปดูรถดิฟ
อ่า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 ไม่เดี๋ยว
อะไรเงี้ย
ตีรู้เหลี่ยมแล้วทีเนี้ยไม่มาแล้วทีเนี้ยไอ้เหี้ยตี
พาแบบว่าเออใช่ใช่ไปดูรถ มามันมามันอยากมามันอยากเล่นไพ่
เอ้ยแต่แต่
ไอ้ตีอะพี่
นี่พี่ตูนบอกสิ้นเดือนวันเกิดวันเกิดแกนะเว้ย
เออติดพนันจัด
ไม่วันเกิดกูว่าน่าจะไปเขาใหญ่อะต้นเดือนหน้าว่างอยู่
เออต้องมาต้องมา ไม่แต่คนเยอะอะเด็กหมายถึงถ้าไปวันเกิดพี่ตูนอะ
ไม่วันเกิดกูไม่ได้จัดกูกลัวโควิดไอ้สัส
อ๋ออ๋อ
ไปเที่ยวต่างจังหวัดเฉยๆตอนแรกจองคอนเสิร์ตอะไรไปเพียบเลยเพื่อนเป็นโควิดกันเต็มเลยก็ไม่กล้าละ
อืมติดกันลืมเลยพี่ตอนเนี้ย
ใช่ไม่ไอติดไม่กลัวหรอกกลัวกลับมาติดลูกที่บ้าน
แต่พี่ตูนนี้แบบ รอดมาเยอะนะพี่ ใช่ใช่ใช่ แต่พี่แบบว่าโหแบบใกล้ชิดกับคนติดโควิดนะพี่จริงๆอะแล้วพี่ไม่ติดอะที่พี่เล่าให้ฟังอะ
เยอะ ล่าสุดนี่ก็ติดกันอีกหลังจากรอบนั้นอะแต่กูไม่เป็นเหมือนกัน
รอบไอ้รอบรถตู้เหรอพี่
เฮ้ยแชท
หลังจากนั้นอีก
อ๋อหลังจากนั้นอีก
ใช่
ไปนอนกันดีกว่าแชทไม่มีอะไรแล้ว
รถตู้นี้น่า
ไปนอนดีฝ่าไปนอนดีฝ่าไปนอนดีฝ่า
โหตั้งแต่วันเกิดอะ
เอาจริงนี่
สายเกินไปละ
ตั้งแต่ทุ่มหนึ่งยันเช้าอะอยู่กันอะ
ฮะ
เอาจริงนี่เฉี่ยวหมดเลยนะเนี่ย
ยังไงก็วันนี้ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ
เออ
เพื่อนกูอะ
กราบขอบพระคุณนะครับที่อยู่ด้วยกันมานานนะครับ อะไรที่ดูไปสะกิดใจนิดหน่อยอะไรก็จะถือโทษโกรธกันเลยนะมันเป็นเกมอย่าไปซีเรียสกันมากนะครับไงก็ขอบคุณโอกาสที่ให้กันในวันนี้นะครับกราบแบบแทบเท้านะครับ รักทุกคนนะ รักมากนะครับ ใครไปเรียนใครไปไหนใครจะทำอะไรก็เดินทางโดยสวัสดิภาพครับผมวันนี้ก็ลาไปก่อนไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side.